สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้แอดมินก็ยังคงเก็บตกบรรยากาศหลังจากจบเกมการแข่งขันไทยเกาหลีใต้ครับแน่นอนว่าหลายๆคนก็คงจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับผลการแข่งขันแต่คลิปนี้มาผ่อนคลายกันด้วยโมเมนต์น่ารักของสาวไทยของเรากับสาวๆเกาหลีใต้ที่ต้องบอกเลยว่ามีมิตรภาพที่ดีให้ต่อกันเสมอครับล่าสุดดาฮยอนได้มีการลงโซเชียลของตัวเองโดยได้เซลฟี่กับวิภาวีน่าจะเป็นช่วงที่หลังจากจบเกมก่อนที่แต่ละคนจะแยกย้ายครับก็ได้มีการเซลฟี่กันระหว่างดาฮยอนกับวิภาวีตามภาพเลยครับน่ารักมากๆเลยซึ่งดาฮยอนก็ได้มีการให้กำลังใจวิภาวีด้วยโดยได้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะคะพร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีต่อใจมากๆเลยครับสาวๆเกาหลีใต้เขาก็คงจะรู้ครับว่าสาวไทยของเราก็คงจะกดดันแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆที่ไม่สามารถเอาชนะเกาหลีใต้เธอจึงได้มีการลงให้กำลังใจแบบนี้น่ารักมากๆเลยครับเป็นมิตรภาพความเป็นเพื่อนที่ดีงามจริงๆนี่แหละครับเพื่อนรักกันก็ support ต่อกันเสมอถึงแม้ว่าจะอยู่คนละทีมแต่ก็ยัง support ได้อย่างดีงามมากๆเลยครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าสำหรับฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ไม่ว่าจะเป็นวิภาวีสีทองหรือว่าดาฮยอนก็ยังคงได้เจอกันในลีกเกาหลีใต้แน่นอนก็รอเชียร์ครับ